สวัสดีค่ะไม้ค่ะ ตอนนี้ไม้ก็อยู่ที่ esplanade ratchada นะคะ ซึ่งตอนนี้ไม้ก็อยู่กับงาน Hobby Fest ครั้งที่สองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยจัดงานที่นี่มาแล้วครั้งหนึ่งนะอ่ะวันนี้ไม้ก็จะมาแข่งวันพีซนะคะ ซึ่งวันนี้เรียกว่าการแข่งวันพีซของไม้ <laughs> รอบนี้คือไม้ลงไม่ทันนะคะ ก็เลยได้ลงเป็น waiting list แทนนะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เป็น waiting list เหมือนกัน เพราะปกติจะลงทันตลอด แต่ว่าอันนี้แบบเพิ่งรู้ว่ามีแข่งก็เลยมาลงแข่งนะคะอ่ะแล้วก็ลงเป็น waiting list มา waiting list คืออะไรก็คือเราจะเป็นรายชื่อตัวสำรองนั่นเองนะคะ ก็คือง่ายๆก็คือมาถึงหน้างานถ้าแบบว่าคนยังไม่เต็มเราก็ไปสแกน คิว อาร์ code แล้วก็เข้าแข่งได้เลยนะคะ ซึ่งโชคดีวันนี้เราลงเราได้ลงนะคะ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วันนี้ก็จะเป็นไซส์การแข่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนนะคะ ซึ่งวันนี้เอา deck ใหม่มาแข่งจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอการแข่งขันนะคะ แล้วก็ในงานเนี้ยมันไม่ได้มีแค่แข่งวันพีซนะคะ ดูเหมือนว่ามันจะมีแข่งอย่างอื่นด้วยนะ อันนี้มันไม่แน่ใจนะว่าแข่งอะไรบ้าง แต่วันพีซก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็ในตัวงานนอกจากจะมีแข่งการ์ดแล้วก็ยังมีกิจกรรมเป็นเหมือนกับเป็น walk rally ให้ทำด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวขอดูเวลาก่อนแล้วกันว่าเรามีเวลาทำไหมเนาะ แล้วก็มีบูธต่างๆมาออกด้วย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน เพราะตอนนี้ไปกินข้าวก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะเมื่อกี้ก็ไปแข่งมาแล้วนะคะ pairing รอบแรกก็แตกไปเรียบร้อยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปเจอรุจิแล้วแบบว่าเราก็เล่นแล้วตัวใหญ่ก็ไม่ขึ้นแล้วสีดำเราไม่ค่อยถูกโฉลกกับสีดำอยู่แล้วด้วยไงแบบวันนี้ก็แต่งตัวมาเป็นสีดำนะเรียกตีนเลยอ่ะตอนนี้ระหว่างที่รอ pairing รอบต่อไปเราก็มาดูบรรยากาศงานรอบๆกันดีกว่าเนาะไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเขามีอะไรบ้างรอบๆงานอ่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของงานแข่งนะคะ เราก็จะแข่งกันบริเวณตรงนี้เลยเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกโปเกมอนเนาะมีขายขายโปเกมอนนะคะ นี่ก็จะมีพวกซิงเกิลโปเกมอนมาขายด้วยเนาะไม่แน่ใจว่าวันนี้มีแข่งโปเกมอนไหมนะด้วยความที่มันเป็นงานอ่า hobby เนาะก็จะมี art toy ด้วยนิดหน่อยนะคะเอ้ยมีของจากเลเซอร์มาขายด้วยอุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะอุ้ยก็จะมีพวกร้านการ์ดร้านอะไรแบบนี้มาตั้งบูธกันนะคะฮึบก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปเกมอนเนาะแล้วก็มีอย่างอื่นด้วย นี่เป็นกิจกรรมล่าแต้มให้ทำด้วยนะคะ ก็แบบว่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาให้ทำอะไรเนาะ ก็ถ้าเราเก็บสะสมแต้มมาก็จะแลกของได้ตามนี้เลยนะคะอ่ะอันนี้เราก็ไปเอาใบกิจกรรมเป็นเป็น Stamp Rally เนาะมาแล้วนะคะ ก็พอไปลงทะเบียนเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นขนมมาหนึ่งห่อนะ เป็นโคโครินะ เอามายังไม่รู้เลยว่าเอาทำยังไงวะ อันนี้ได้มายังไม่รู้เลยทำยังไงบ้างนะคะ อ๋อเขามีกิจกรรมทั้งหมดสามวันนะนี่เห็นไหมแต่อันนี้เรามาวันที่สองแล้วนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ มันจะแบบว่า เป็นไอเนี่ยจะเป็นลางๆอยู่ว่าของแต่ละบูธอ่ะ อ่า ก็ได้แต้มของแต่ละบูธมาแต่ว่าได้ยังไงมาอันนี้ยังไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยไปถามตามแต่ละบูธกันว่ายังอะไรยังไงนะคะอ่ะระหว่างนี้ไปดูซิว่าร้านที่เขามาตั้งเนี่ยมีอะไรอีกนะคะก่อนที่เราจะไปดูนะ <laughs> ตอนนี้ pairing แล้วเดี๋ยวขอไป pairing ไปเล่นก่อนอ่ะไป มาตอนนี้เราเล่นไปแล้วทั้งหมดสามเกมนะคะตอนแรกเจอรุจิหนวดดำเอ้ยเจอรุจิสีดำก็แพ้ไปตอนที่สองก็เจอหนวดดำก็แพ้ไปแล้วตอนที่สามก็เจอหนวดดำ <laughs> แล้วทำไมฉันจะต้องเจอไอ้ที่ฉันไม่อยากเจอด้วยไม่น่าแต่งชุดเป็นโทนแบบธีมสีดำเลยนะวันนี้เราเจอสีดำแบบอย่างใจหวังคือแบบอยากเล่นอะไรที่แบบว่าเราจัดมาแล้วแบบได้โชว์แบบความเก่งของเราบ้างอะอันนี้ยังไม่ได้โชว์ความเก่งใดทั้งสิ้นเพราะว่าแม่งเจอแต่สีดำแล้วเจอหนวดดำด้วยแล้วแบบเออไอเด็กกลายเป็นวานิลาไปแล้วจ้าอ่านะระหว่างรอ pairing รอบต่อไปก็เดี๋ยวมาเดินดูกันว่ามีบูธอะไรมั่งอันนี้ อันนี้จะเป็นบูธที่หมายคิดว่ามีโอกาสจะเสียตังค์มากที่สุดนะคะก็คือบูธเป็นบูธบอร์ดเกมนะเป็นของ White Box นะเดี๋ยวไปดูกันว่า มีอะไรให้แบบไม้ได้เสียตังค์หรือเปล่าไปไปเข้าไปดูกัน โอ้ยอะโวคาโดสแมัชกล่องน่ารักจังเลย มีอะไรให้เราเสียตังค์ไหมเนาะ ดูหน่อยอันนี้บอร์ดเกมเขาก็จะมีของประมาณนี้นะคะแต่จริงๆช่วงนี้ไม้ชอบแบบว่าพวกบอร์ดเกมที่แบบเป็นตระกูลแบบพวก miniature เนาะซึ่งไอ้พวกนั้นอ่ะมันจะแพงจัดเลยนะดูสิว่าบอร์ดเกมจะได้ตังค์เราหรือไม่เพราะว่าที่ชอบเล่นพวกตระกูล miniature เพราะว่า มันหนึ่งก็คือสามารถสะสมได้แล้วก็คือสองมันเล่นคนเดียวได้นะคะไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนะอ่ะ อ๋อแล้วก็ที่บูธนี้ก็คือเราจะได้สแตมป์ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรที่แบบว่าน่าซื้อไหมเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเราจะซื้ออะไรดีแล้วเดี๋ยวก็ไปทำไปล่าสแตมป์ด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็ก็จบกับบูธบอร์ดเกมนะคะได้มาหนึ่งอย่าง <laughs> อย่างที่คาดไว้นะอันนี้ก็ได้มาเป็นเกมยี่สิบห้าห้องนะเดี๋ยวไปลองเล่นดูน่าจะสนุกอ่ะเดี๋ยวไปดูบูธอันอื่นต่อดีกว่าว่ามีอะไรให้เราช็อปอีกไหมนะอ่ะไปดูกันจ้าอันนี้ก็จะเป็นบูธของอะไรเอ่ยบูธของนักรบมนตานะคะนี่ก็จะมีการ์ดนะซึ่งก็เป็นแอนิเมชันของไทยเนาะเรื่องนี้ก็จะมี เขาทำเกมการ์ดออกมาด้วย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบพวกบูธสอนเล่นอะไรแบบนี้ อ่ะอันนี้ไม้ก็ยังไม่ได้ดูระบบการเล่นอะไรอย่างนี้เหมือนกันเนาะ ก็จะมีบูธสอนเล่นตรงนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นบูธของบูธ Evidence นะคะนี่เขามีเสื้อของเสื้อมีเสื้อของ Evidence ขายด้วยนะ นี่ เคยเล่นอยู่คราวที่แล้วมารู้สึกว่าเขาจะมีเป็นแบบเป็นโต๊ะแบบ เป็นจอทีวีด้วยแต่รอบนี้ไม่มีสงสัยมันใหญ่ไปเกะกะเขาเลยไม่เอามาเนาะแล้วก็จะมีเป็นบูธสอนเล่นแล้วก็มีขายของด้วยข้างในนะคะ อ่ะโอ้ยอันนี้อยากเล่นอันนี้ นี่เขามีจุ่ม จุ่มในจุ่ม น่าเล่นแฮะ สี่ร้อย โอ้ยเราอยากได้เนี่ย อยากได้ชินวูอ่ะ ชินวูปะ โอ้ยอยากได้อันเนี้ย ลองสักจุ่มไหม สี่ร้อยบาท อันนี้สี่ร้อยคือได้ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ครับโซน
อ๋อได้หมดเลยใช่ปะ ลองสักจุ่มดีกว่า อยากได้ชินวูอ่ะจะได้ปะ อ่ะ อ่ะเลยค่ะ ได้เป็น
หนึ่งสองสาม
วินนี่เดอะพู
วินเดอร์พูลครับ
อุ๊ย เป็นกล่องมันดีจัง
อันเนี้ยน่ารักมาก
อุ๊ยน่ารักอ่ะ ดูซิ อุ๊ย น่ารักอยู่นะ เอาอันไหนดี
งานจริงน่ารักมาก
เอาอันนี้ละกันอ่ะ นี่ได้วินนี่เดอะพูอันนี้มาแหละ ลองเปิดเลยไหม มา ลองเปิดเลยดีกว่า ดูก่อนว่าอยากได้อันไหน ถ้าพูมันก็ต้องสีเหลืองปะก็ต้องอันนี้ปะเนาะ แต่สีชมพูโอเค โอ้ยมันน่ารักทุกอันเลยอ่ะ อันไหนก็ได้ <laughs> มา ลองดูสิ อ่ะเผื่อใครจะจุ่ม ได้หนึ่งสองสามปึ๊บ อุ้ย อุ๊ยโคตรน่ารักเลย มันเป็นพวงกุญแจ โอ้ยน่ารักอ่ะ นี่เราได้ตัวนี้ ได้ตัวสีฟ้า ชีวิตติดจุ่มอยู่ไหนก็จุ่มได้ อ่า ได้เป็นภูมาหนึ่งตัวนะ เอาอีกปะ <laughs> เอาอีกดีไหมทุกคน มีสามกลัวจะได้ซ้ำมาเรามีอยู่แล้วสองตัวนะ โอ้ยอันนี้ก็น่ารักเล็งอยู่ ไอเนี่ย ชื่ออะไรนะลิโคปะ นี่นี่นี่ น่ารักอะแล้วอันนี้บูธนี้คนเยอะมากค่ะ เพราะมันคือบูธ เบเบดจ้า ซึ่งเหมือนกับว่ามีแข่งเบเบดอยู่นะ จริงๆอ่ะเคยแอบคิดจะเล่นเบเบดเหมือนกันนะ แต่ว่า เราไม่เข้าใจกฎมันเว้ย นะ ก็เลยแบบว่าเออยังไม่ได้ลงมาเล่นเบเบดอะไรแบบนี้ อันนี้เขาแข่งเบเบดกันอยู่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีของมาขายด้วย ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ ในส่วนของงาน Hobby Fest ซึ่งอันนี้ไม้ก็เมื่อกี้ก็ไปแข่งวันพีชชนะหนึ่งแพ้สามไม่เล่นแล้ว วันนี้ชนะใครบ้างหรือยัง ชนะหนึ่งเป็นชนะที่แบบเขาเล่นพลาดด้วย เออนะ สงสัยต้องโรบินจะอยู่กับเราได้อีกนานไหมก็ไม่รู้อ่ะค่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคอนเทนต์งาน Hobby Fest ครั้งที่สองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ก็ถ้าใครก็ชอบคอนเทนต์ของไม้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ไม้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ไม้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ นี่ ได้ภูกับบอร์ดเกมกลับบ้านนะ <laughs> ชนะก็ไม่ชนะแถมเสียตังค์ด้วย